นี่ใช้ Buzzbait TB ครั้งแรก
ใช่เดี๋ยวเราจะเราไปโต้คลื่นกัน
อุ้ยไม่โดน เดี๋ยว หนูดูเลย ใบพัดหนูมีหญ้าติดอยู่ใบหนึ่ง
อืม
ปลาช่อนหนูวะตัวน้ำตาลเลย ตีแบงหน้านู้น โอ้ใหญ่ไปเร็ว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 บีซ้ำซ้ำซ้ำ ใจตัวใหญ่ม้วนมาหลังโหนกมาเลยซ้ำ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 
อุ้ย
โดนวัด โอ้ วัดช้า หนูวัดช้า หนูวัดช้า อยู่อ๋อกระสูบ
โอ้โห
กระสูบ
โอ้ยตัวเบลอเลย
Gripper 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 เดี๋ยว
ไม่ไหนวะ
ฟรีปูนยาวๆยาวยาวกดสายยาวๆปล่อยสายยาวๆ จับช็อคจับช็อค
เดี๋ยวพี่นะ โอ้โหตกใจเลย
จับช็อค
มันเอาถุงมือมาอีก อ่า
เย้ได้รูปแล้ว
มีเอาโอ้ยเอามือ
เอา gripper จับ gripper จับเอา gripper จับ อยู่ในมือบีอยู่ในมือบี
โอ้โห นี่ไม่เห็นเลย ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
ถ่ายอยู่ค่ะ จับ gripper
นี่เดี๋ยว โอ้
โอ้ตกใจเลย เฮียกระสูบตัวขนาดนี้
เอ้ยนี่ตัวไม่ใหญ่
โอ้พี่ผมเพิ่งเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ก็อยู่ด้วย
อ้าวเพิ่งเคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยผมตกกระสูบครั้งแรก
เอาเหรอ
โอ้โหไอตัวแรกที่ได้ผมได้แค่นี้
เจอแค่นี้
เอาเหรอนี่แสดงว่าใหญ่สุดในชีวิต
ก็ใช่พี่ตัวแรกไม่ได้ตกกระสูบไง
โอ้กระสูบใหญ่สุดในชีวิตครับ
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยม
แต่ตอนนี้ยอดแย่อยู่ตรงเนี้ย พันไป
ปลดได้เลย
กดแล้วปล่อยตัวเองกินป่ะ
ไม่กิน
เราไม่กินเหมือนกัน
ปล่อยไปเถอะ Buzzbait TB
แต้มแรกมาแล้ว
จับกิฟดีๆนะอย่าทิ้งกิฟนะ
บ๊ายบายไอ้หนู
บ๊ายบาย
ปล่อยปลาไม่ปล่อยกิฟนะ
เดี๋ยวผมคล้องมือไว้ตลอดนะผมเซฟอย่างเดียว
ถูกแล้ว ดีมากก็อย่างนั้นแหละมันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ถ้ามันมีปลามันก็จะถ้ามันติดอ่ะมันก็จะอยู่
นี่ตัวเล็กที่ไล่กัดเราอยู่นะตัวเล็กอ้าปากได้แค่นั้น อู้โดด ไล่กัดกันนะอยู่
นั่น
อัดมา
มา
ปลาอะไร ชะโด
เยอะเยอะมาก
น่ารัก
อุ้ยไซส์กำลังจิ๋ว
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาให้หมดเลยทิ้งให้หมดเลย
โยนน้ำไปเลย
มันอยากกลับด้วยอยากกลับด้วย บ๊ายบายไอ้หนู
เพราะว่าอุ๊ย
โดนแล้ว
เพราะว่ามันเหมือนเป็นรางวัลที่แบบ ไม่ถึงจะล็อกก็ไม่ค่อยมีใครสนใจด้วยเพราะเขาจำไม่ได้หรอก
ไม่สนอยู่แล้ว เขาสนแต่เลขท้าย
ล็อกแตกจริง
จับช็อกจับเบ็ดเขย่าทิ้งไป เจ๋ง จับดีๆจับดีๆ อย่าอย่างนั้นจับให้เข้าที่ตัวเบ็ดเลยจับตรงตัวเบ็ดเลยก้านเบ็ด พลิกเขย่า
อ่ะบ๊ายบาย
เยี่ยม
ตัวใหญ่ว่าใหญ่
ไม่ใหญ่มาก
กระสูบเปล่า
เฮ้ยกระสูบ
ว้าย
จับช็อกหยุดหยุดหมุนหยุดหมุนกด free spool สายสั้นไปกด free spool ยาวๆยกคันขึ้นพอล็อกพอไม่หมุนยกคันขึ้นฟ้า จับช็อก นี่ท่าโปอย่างนี้แหละท่าโปเก่งมากโชว์มา
สั้นอีก สั้น
นี่หนูเก่งมากโอเคปล่อยได้
อันนี้ไม่จับใช่ไหม ไม่ถ่ายรูปให้เขาหน่อย
อ๋อ ระวังระวังระวัง
ไม้นี้พอขึ้นมาตีข้ามยาวๆแล้วตีให้แล้วปั่นให้กัดเลยนะ
ได้
จะได้มาถ่ายรูปสักที
มันจะได้เลยไหมอ่ะ
ก็ ทำสิเอาให้ได้
ผมก็อยากได้อยู่นะ
ข้างหลังข้างหลัง ปลาเก๋าดัดหลังกู แหม
จริง
ทำท่าจะวิ่งไปทางนี้
ๆมาทางนี้เฉยเลย
ตามมาดัดกลับหลังเลย ขึ้นแล้ว กดคันลงปั่นเร็ว ซ้ำไปเผื่อขวาหน่อย
หัวจะหลุดโอ้โห
หมุนดิหมุน หมุนหมุนอัดปลานี่หว่าไอ้เหี้ย
เอ้าอะไรวะ
อะไรวะ
ไม่รู้
อัดมา
เฮ้ย
ชะโดชะโด
โดว่ะ ตอนสอง
จับไว้
ปลาตัวแรกของปี
ไซส์โอ้ยไซส์สวยอยู่ตัวแรกของปี ตัวแรกของปีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ยกสูงยกสูง ยกสูง อ้าวหลุดละ
อ๋อในกระสูบเป็นตัวแรกของปีตัวผิวอะ
เออ สูงอยู่
ก่อนระวังนะ
มีหนูถือเหยื่อหันมาหน่อย นี่ใช้บัตเบดทีบีครั้งแรก
ลงพวกกินเลย
ลงปุ๊บกินเลย ใช้ง่ายด้วยตีไกลด้วย
ใช่แล้วทำไมมันลงไปปุ๊บมันมุดไปเลย
แล้ววิ่งออกซ้ายนะ สายวิ่งได้ เหยื่อวิ่งเองได้
โอ้ยเหงือกขาดเลยหรือ
อ้าว
ไม่เป็นไร จับสิกำคอมันสิกำคอมัน
ตัวแรกของปีให้มาถ่าย
หันมา
ให้
หันมาหันมามา อย่าบังหน้าตัวเองนะ ออกข้างอีกนิดนึง
อุ๊ยดื้อ
ใช้ได้อยู่ใช้ดู อ่ะปล่อยเลยครับปล่อยปลาอย่าปล่อย gripper นะ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ก่อนนะ
ปล่อยไม่กินเหรอเห็นบอกว่าจะกินปลาตัวแรกของปีเหรอ
โอ้ยอย่าไปกินมันเลยกว่าจะ
โอ้ยสวย
อุ้ยกัดอีกแล้ว
เอาแล้ว
อยู่
อยู่สิ อยู่ชะโดเล็ก
เอ๊ะ
ปลาช่อน
ชะโดเล็กชะโดเล็กชะโดเล็ก
ตัวจิ๋ว
ชะโดจิ๋ว
ไซส์พอ
เฮ้ยทำไมมัน
อย่า เมื่อกี้มันเดี๋ยว
มันมีอะไรไล่มาเลย
เพื่อนมัน
อ๋อ
อยู่กันหลายตัว
เริ่มจากไหน
หนีไปก่อนปลอดภัยไว้ก่อน
ไม่ต้องหนีบไม่ต้องหนีบเขย่าทิ้งไปเลย
อ๋อให้เอาหลุดเลย
เขย่าทิ้งไปเลย
ระวังนะ
จับดีๆ
ระวัง
จับตรงเบ็ดเลยเด้
โอ้โหผมไม่ออก
แสดงว่ากัดจริง
ติดกระดูกอ่ะ
เอา
งัดเลย แล้วจะเก็บครีมเข้าไปทำไมล่ะ
โอ้ย โอ้ยไฟกำลังน่ารักเลยอ่ะ